สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับ ในช่องชัยดวงเฮงนะฮะทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็มาพบกันได้สำหรับในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นี่ก็จะเป็นนะฮะสำหรับในที่ในหวยลาวนะครับที่ออก หกสาม นะครับเนาะหวยลาวที่ออก หกสาม ล่างนะครับเนาะต้องใช้ในสูตรนี้นะครับ แล้วก็เข้ามานี่นะครับหลายงวดแล้วนะครับเราสลับในที่ในที่ออก หกสาม ล่างนะครับอ่ะมาดูแล้วกันนะว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ ซึ่งในล่าสุดนะครับ ออกไปในที่ในแปด แปด สี่ หก สาม ห้า สาม นะครับ อ่ะนั่นแหละนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก็ มีออกนะครับ ก็เป็นที่หนึ่ง สอง หก สาม สี่ เจ็ด นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ในสี่ เจ็ด ห้า สอง หก เก้า นะครับ อ่า นี่นี่ออกหกสามเหมือนกันนะฮะ เลขจะออกเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเนาะ ก็ออกก็จะเป็นในที่ในสาม สาม สี่ หก สาม สอง สอง นะครับ ถัดมาเป็นเจ็ด สาม สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่ สี่ หก สาม หนึ่ง สี่ นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในที่ในศูนย์ หนึ่ง หก แปด เจ็ด สอง นะครับ อ่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับเนาะ สาม หนึ่ง หก สาม เจ็ด สี่ นะครับ หนึ่ง สี่ เก้า เจ็ด หก เจ็ด นะครับ แล้วก็ไปดูอีก สัก ช่วงหนึ่งนะครับ อ่ะ ออกก็จะเป็นในที่ในหก หก สี่ หก สาม สาม เก้า นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในที่ในสอง สาม สาม สอง สาม เจ็ด อ่ะ โอเคนะครับ และนี่ก็จะเป็นนะครับสลับในนะครับ เลขที่ออก หกสาม นะครับ หกสาม ล่างตรงๆนะครับนำสูตรนี้ไปใช้ นะครับเนาะ อ่ะ ก็เด่นนะครับ เด่นสองตัวนะครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ก็จะนำตัวนี้ไปบวกกันนะครับ ก็จะได้เลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว นี่แล้วก็อันนี้จับบวกกันนะครับหลักร้อยนะครับ ร้อยหลักสิบ ร้อยหลักสิบ ร้อยกับสิบ นะครับ ก็สาม สามบวกกันกับสี่เนี่ยก็เป็นเจ็ดนะครับอ่าได้เจ็ดแล้วนะครับในตรงนี้ก็ นะครับ อ่าบวกด้วยเลขคงที่เจ็ดด้วยนะอ่าตรงนี้นะครับนี่ บวกด้วยเลขคงที่เจ็ด เจ็ดบวกกับเจ็ด เป็นสิบสี่อ่าก็จะได้สี่นะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มแต้มไปเป็นห้า สี่กับห้า นั่นแหละนี่ก็ห้านะครับส่วนตรงนี้เหมือนกันนะครับ สามบวกกันกับสองได้ห้า ห้าบวกกับเจ็ดนะครับเป็นสิบสองเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นสาม นี่ก็มาสาม สี่บวกกันกับอ่าสามบวกกับหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกกับเจ็ดเลขคงที่นะครับเป็นหนึ่งเพิ่มแต้มไปเป็นสองนี่ก็มาสอง ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับสามบวกกันกับเจ็ดเป็นศูนย์ ศูนย์บวกกับเจ็ดได้เจ็ด เพิ่มแต้มไปเป็นแปดนี่ก็มาเจ็ด แล้วก็จะเป็นในที่ในสามบวกกับสามเป็นหก หก หก หกบวกกับเจ็ดเป็นสิบสามนะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นสี่ นี่เลย นั่นแหละนะครับเนาะก็จะเป็นในที่ในตัวเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับล่าสุดก็แสดงว่าหลักร้อยหลักสิบบวกด้วยเลขคงที่เจ็ด สามบวกกันกับห้าเป็นแปด แปดบวกกันกับเจ็ด นะครับแปดบวกกับเจ็ดเป็นสิบห้า เพิ่มแต้มไปก็จะเป็นหก นั่นแหละนะครับก็จะได้ล่าสุดก็ต้องติดห้ากับหกไว้นะครับส่วนนะฮะในตัวที่จะมาจับเลย นะครับ ตัวที่จะมาจับเลยก็เอาในหลักแสน นี่หลักแสนกับหลักหมื่นแสนกับหมื่น นี่แสนกับหมื่นนะครับจับบวกกัน นะครับ ก็ในตรงนี้หนึ่งบวกกันกับ สองก็จะเป็นสาม นะครับ ก็ลดแต้มไป เพิ่มแต้มไปก็จะเป็นในที่ในสี่ กับห้านี่ ก็ได้สองชุดนี้มาจับผลออกห้า สองนี่ห้า นี่สอง นะครับ สามบวกกันกับสี่นะครับในในช่วงตัวนี้สามบวกกับสี่ก็เป็นเจ็ด ลดแต้มไปก็จะเป็นหก เจ็ด เพิ่มไปสองแต้มนะเป็นเก้านี่ แล้วผลออกสาม แปดนี่สาม สาม แปด นี่ก็มา อ่าเนี่ย จับบวกแบบนี้แหละทุกๆช่วงเลย นะครับอ่าช่วงนี้สี่บวกกับสี่เป็นแปดลดแต้ม เพิ่มแต้มไปเป็นเก้า ศูนย์เนี่ย จับก็แปด แปดชุดนะครับผลออกเจ็ด สองนี่เจ็ดนี่สอง นี่ก็มา อันนี้เหมือนกันนะครับสามบวกกันกับ หนึ่งก็เป็นสี่นะครับลดแต้มไปเป็นสามเพิ่มแต้มไปเป็นห้าเป็นหก ผลออกหก เจ็ด นี่ นี่ก็เจ็ดนี่ก็หก แล้วก็ในตรงนี้นะครับหก บวกกันกับสี่ก็จะเป็นศูนย์ ลดแต้มไปแล้วก็เพิ่มแต้มไปเป็นหนึ่งเป็นสอง นะครับนั่นแหละก็ออกสาม สองนี่ สาม สอง นั่นแหละนะครับก็ล่าสุดนะฮะก็ต้องนำสองก็ได้สองเนาะแปดบวกกับสี่เป็นสิบสอง เพิ่มแต้มไปเป็นสาม เป็นสี่ลดแต้มมาก็เป็นหนึ่ง ก็ได้ล่าสุดจับคู่เป็นก็เป็นในที่ในห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ นั่นแหละนะครับก็จะได้แล้วนะครับล่าสุดนะครับก็จะได้ในชุดนี้นะสำหรับในวันศุกร์นะครับเนาะวันศุกร์นะฮะวันศุกร์ที่หก ธันวาคม นะครับ นั่นแหละนะครับอ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในหวยลาวนะครับที่ออกหกสามนะครับเนาะก็ขอให้สูตรเดือนนี้เข้าอีกนะนี่หกสาม หกสามล่างนะครับ นั่นแหละนะครับก็ขอให้โชคดีหรือว่ามันอาจจะออกกัน เหมือนกันห้าสองหกเก้ากับในช่วงล่าสุดนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ